สวัสดีครับ พวกผมทีม TK 2426 จากโครงการ Energy Tracker ระบบตรวจสอบและวิเคราะห์การใช้พลังงานไฟฟ้าภายในอาคารครับ จากวิทยาลัยเทคนิคนครสวรรค์ ร่วมกับบริษัท Autotech Global ครับ สมาชิกภายในทีมได้แก่ผม นายชัยพัฒน์ปานศรี นายสิริโชคระหุง นายอรรถชัยพุ่มจันทร์ และนาย พลกฤตเนียรพาลครับ ในปัจจุบันเราเจอกับปัญหาวิกฤตพลังงานและการเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศอยู่บ่อยครั้ง การจัดการการใช้พลังงานจึงเป็นสิ่งจำเป็นเพื่อวางแผนการใช้พลังงานและเพิ่มความปลอดภัย เราจึงได้จัดทำ Energy Tracker ระบบตรวจสอบและวิเคราะห์การใช้พลังงานไฟฟ้า เพื่อทำให้การวางแผนนั้นง่ายขึ้น และส่งเสริมการใช้พลังงานอย่างยั่งยืนครับ
วัสดุอุปกรณ์นะครับ ที่เราใช้นะครับก็จะมี 5 อย่างดังนี้นะครับ อย่างแรกก็จะเป็น Tuya digital meter นะครับจำนวน 9 ตัวนะครับ ถ้าถามว่าทำไมเราถึงใช้ 9 ตัวนะครับ เพราะว่าเรานำไปติดตั้งในอาคารทั้งหมด 3 ชั้นนะครับ ชั้นละ 3 ตัวนะครับ ตัวละ 1 เฟสนะครับ แล้วก็เป็นอุปกรณ์ชิ้นที่2ครับเป็นคัตเอาท์นะครับผม เป็นอุปกรณ์ตัวนี้จะไปติดตั้งชั้นละตัวนะครับ และอุปกรณ์ชิ้นที่3ครับเป็น Zigbee Gateway นะครับนำไปติดตั้งในชั้นที่ 2 ของอาคารครับอุปกรณ์ชิ้นที่ 4 นะครับ ก็จะเป็น mini PC นะครับ ใช้จำนวน 1 เครื่องครับ และอุปกรณ์ชิ้นสุดท้ายนะครับ ก็จะเป็นวัสดุทำบล็อกนะครับจำนวน 3 ชุดนะครับ
อยู่รูปแบบการใช้งานนะครับจะมีอยู่ 2 เพจนะครับเพจแรกก็จะเป็นในส่วนของ Overview จะมีอยู่ 2 กราฟกราฟแรกจะเป็นกราฟVisualize แสดง power consumption หน่วยเป็นกิโลวัตต์ ส่วนกราฟที่ 2 ที่เป็นแท่งๆเนี่ยก็จะเป็นกราฟ bar chart แสดง power หน่วยเป็นกิโลวัตต์ per hour แสดงแบบไปแต่ละชั้นแต่ละแบบชั่วโมงอะไรแบบนี้ดูแบบว่าไฟชั้นไหนใช้ไฟมากเลยใช้น้อย แล้วก็จะเป็นอีกเพจที่ 2 เป็นเพจ real time กราฟ time series voltage current power ของแต่ละชั้นแต่ละเฟสแบบแสดงออกมาแบบเป็น real time ครับ ใช้ดูว่าแต่ละเฟสแต่ละชั้นไหนใช้ไฟแบบไหนอะไรยังไงดีครับ ตัวนี้คือสถานที่ติดตั้งนะครับ ก็จะเป็นวิทยาลัยเทคนิคนครสวรรค์นะครับแผนกเทคนิคคอมพิวเตอร์นะครับ
ต่อมาจะเป็นเทคโนโลยีที่เราใช้นะครับอันดับแรกเราใช้ Tuya Cloud ระบบ Cloud จัดเก็บและจัดการข้อมูล IoT device นะครับ แล้วก็ต่อมาจะเป็น Python ใช้สำหรับพัฒนา API เพื่อดึงข้อมูลจาก Tuya Cloud เนี่ยมาเก็บไว้ ต่อมาจะเป็น InfluxDB นะครับฐานข้อมูลแบบ Time Series สำหรับจัดการเก็บข้อมูลการใช้พลังงาน 4 จะเป็น Next.js นะครับ จะเป็น framework สำหรับการพัฒนาแอปพลิเคชัน และใช้ในการสร้างแดชบอร์ด ต่อมาจะเป็น React.js เป็น Library JavaScript สำหรับการสร้าง User Interface ใช้ร่วมกับ Next.js ในการพัฒนาแดชบอร์ดนะครับ ต่อมาจะเป็น Material UI เป็น Library สำหรับออกแบบ User Interface แบบ Responsive นะครับ ให้ดูสวยงามและทันสมัยแบบ Responsive เนี่ยมันสามารถรองรับได้หลายแพลตฟอร์ม iPad Mobile PC นะครับ แล้วก็ API Interface นะครับ จะเป็นการเชื่อมต่อระหว่าง Python API Tuya Cloud และ InfluxDB นะครับ อย่างสุดท้ายจะเป็น GitHub นะครับ เราใช้ GitHub ในการจัดการโค้ดต่างๆนะครับ ต่อมาจะเป็นไดอะแกรมนะครับ เริ่มจากฝั่งซ้ายนะครับ จะเป็น Box Tuya Digital Meter นะครับ Box Tuya Digital Meter เนี่ยจะทำการดักการใช้ไฟฟ้าภายในอาคารเนี่ยส่งผ่าน Zigbee Gateway ขึ้น Tuya Cloud หลังจากนั้นเราจะเขียน Python Service API เนี่ยเพื่อดึงข้อมูลจาก Tuya Cloud มาไว้ที่ InfluxDB ส่วน InfluxDB เนี่ยเราจะลงติดตั้งมันไว้ที่ Mini PC นะครับ หลังจากนั้นเราจะเขียน Service API เป็น Next.js เพื่อดึงข้อมูลจาก InfluxDB เนี่ยมาแสดงผลบนหน้าแดชบอร์ด หลังจากนั้น User สามารถดูการแสดงผลของการใช้ไฟภายในอาคารได้ครับ ต่อมาจะเป็นความคืบหน้าและ roadmap ของโปรเจกต์นี้นะครับโปรที่1เนี่ยช่วงวันที่ 14 มิถุนายน ถึง 5 กรกฎาคมเนี่ยช่วงวันนี้เนี่ยพวกเราได้ test อุปกรณ์และวัสดุต่างๆ และหลังจากนั้นเราได้ดำเนินการติดตั้ง Box Tuya Digital Meter เนี่ยไว้ภายในอาคารเสร็จเรียบร้อยโปรที่2เนี่ยจะช่วงวันที่ 5 กรกฎาคมถึง 7 กรกฎาคม 2507 เราได้ทำการร่าง flowchart แล้วก็ sequence diagram เนี่ยเพื่อให้การ coding เนี่ยมันง่ายขึ้นโปรที่3เนี่ยช่วงวันที่ 7 กรกฎาคมถึง 10 กรกฎาคมเนี่ยเราได้ทำการ coding เขียน Python Flask API ก็เพื่อดึงข้อมูลจาก cloud ของ Tuya เนี่ยมาโชว์ไว้ที่ InfluxDB โค้ดที่ 4 จะเป็นช่วงวันที่ 10 กรกฎาคม 2567 เราได้ทำการพัฒนา User Interface และ Dashboard ด้วย Next.js เขียน API เพื่อดึงข้อมูลและอัปโหลดโค้ดด้วย GitHub ขึ้นเซิร์ฟเวอร์ครับ ปัญหาและอุปสรรคของเราและแนวทางการแก้ไขปัญหานะครับ ปัญหาหลักของเราคือ ความรู้เรื่องไฟฟ้า เนื่องจากการติดตั้งอุปกรณ์ Box Tuya Digital Meter เนี่ยมันต้องติดตั้งภายในอาคารที่เป็นไฟ 3 เฟสเลยเกิดปัญหาเรื่องรู้ด้านนี้ด้วยครับ ก็แนวทางการแก้ปัญหาเนี่ยก็คือให้ผู้เชี่ยวชาญเนี่ยช่วย ทำ box ตัวนี้ขึ้นมาแล้วก็ช่วยติดตั้งภายในอาคาร แล้วก็ปัญหาหลักอีกอย่างหนึงของพวกเราคือเซิร์ฟเวอร์เนี่ยมันล่มบ่อยทำให้ Data การใช้ไฟฟ้าภายในอาคารเนี่ย อาจหายไปบางส่วน แนวทางการแก้ปัญหาในข้อนี้ก็คือการเช่าคลาวด์เพื่อลดความเสี่ยงที่เซิร์ฟเวอร์เนี่ยจะล่ม ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอคำแนะนำจากคณะกรรมการด้วยครับผมครับ
เชิญกรรมการนะครับ
พี่ก่อนอย่างแรกเลย ปิด GitHub ยังเซตเป็น private ยังเนี่ย
ไปเวทแล้วครับ
เออโอเคโอเค เป็นแชร์เนาะอย่าเปิดเป็น Public เดี๋ยวคนเอาไปใช้ได้นะเก็บปิด Public ไว้เอ้ยปิด private ไว้นะครับนี่แหละ
เออที่หน้า dashboard อันนี้คือข้อมูลจริง ๆ แล้วหรือยัง
ใช่ครับ เป็นข้อมูลจริงๆแหละครับ
ทำ forecast ได้ด้วยเหรอ
Forecast นี่ทำได้แต่มันอาจจะยังไม่แม่นมากครับ เพราะว่าโมเดล Machine Learning ตัวนี้
มีที่มันใหญ่กว่านี้ไหมคะ คือมันมองไม่ค่อย มีหน้าจอ
เซิร์ฟเวอร์
dashboard
นี่ครับ
เราช่วยอธิบายตรงที่มัน forecast หน่อยได้ไหมคะว่าใช้ข้อมูลอะไรเท่าไหร่ forecast ไปได้ล่วงหน้าอย่าง
ไอ้ หน้า forecast เนี่ย คือผมจะไปเอาข้อมูลจาก 4 วันหลังมา 4 วันที่เป็นค่าจริงนะครับ แล้วก็ forecast ไปอีก 4 วัน เอาค่าการใช้ไฟเนี่ยมา forecast ผมเขียนใน Python เลยครับ เป็นให้เขียนก่อนที่จะดึงมา เขียนจากค่าจริงให้มัน train ใน Python เลย แล้วก็ค่อยส่งมาที่หน้า dashboard ครับ
อืม คิดว่ามันจำเป็นจะต้องมีจริงๆไหมคะ ในส่วนของ forecast
หลักๆผมใส่มันเท่เฉยครับ
คือต้องบอกว่าถ้าเราใช้ข้อมูลแค่นั้นน่ะเนาะ4วันหลังแล้วเราเอามาทำนาย4วัน บางทีข้อมูลมันอาจจะไม่เพียงพอเนาะ
ใช่ครับ แต่
คือ
ตัวที่เขียนเนี่ยมัน train เรื่อยๆครับ แต่มันก็ต้องใช้ข้อมูลเป็น Big Data อยู่ดีครับ ก็คือใส่เท่ๆเฉยครับ
งั้น เป็น phase ต่อไปดีไหมคะอันนี้เราอาจจะเอา
ใช่ครับ
forecast ออกไปก่อนแล้วถ้าสักวันหนึ่งที่ข้อมูลเรามันมากพอแล้วเราก็เข้าใจกับการทำ forecast มากกว่านี้เราค่อยเอาตรงเนี้ยมาใส่เพิ่มเป็น phase เนาะ
ขอคำแนะนำจากพี่ด้วยครับ เรื่อง dashboard ก็คือผมไม่มั่นใจว่าคนที่ไม่รู้เรื่องแบบว่าเรื่องไฟฟ้าเนี่ยจะเข้าใจ dashboard นี้เปล่า แล้วก็ รู้สึกว่ามันปรับธีมแล้วมันดูไม่สวยไง พี่แนะนำผมหน่อยได้ไหมครับ เพราะผมเพิ่งหัดเขียน React ด้วยครับ
ถ้าถามพี่เนาะ ก็ไม่ค่อยเข้าใจค่ะ เนาะด้วยความที่ voltage for 2 current for 2 power for อ๋อนี่ก็คือแต่ละชั้นใช่ไหม
แต่ละชั้นแล้วก็แต่ละเฟส
แล้วก็แบ่งเป็น voltage current power
ครับ
ดูแล้วมันได้อะไรอะคะอันนี้
ดูแล้วมันสามารถเช็คกระแสไฟแต่ละเฟสได้ครับแต่ของแต่ละชั้นด้วยแล้วก็แรกจะเป็น พวกมันจะเช็คแรงดันกระแสแล้วก็มันจะเป็นค่า power กิโลวัตต์ครับแล้วมันก็จะ refresh ทุก15วินาทีเป็น real time
แล้ว ถ้าสมมติพี่คือคนที่ไม่รู้เรื่องเลยกับการมาดูกราฟเนี้ยสิ่งที่ พี่เห็นแล้วว่ามันเป็นแบบเนี้ยพี่ต้องทำไงต่อ อ่ะกราฟนี้มันปกติไหมคือมันดีไหมแบบเนี้ย อันนี้คือมันดีไหม
ผมว่า
ก็ มันผิดปกติตรงที่เฟสมัน overfit ไปครับจะมีเส้น บน ผมว่าไม่ค่อยรู้เหมือนกันครับเรื่องนี้
ไปแรกอาจจะผมขอ ถามเพิ่มนิดนึงนะแล้วคนที่ควรจะต้องมาดูกราฟนี้คือใครนะ
ก็คือผู้จัดการผู้บริหารเกี่ยวกับอาคารนี่แหละครับ
ผู้บริหารอาคารไม่ใช่ช่างไฟถูกไหม
เป็น engineer ที่เกี่ยวข้องกับการใช้ไฟฟ้าภายในอาคารครับ
Engineer ใช่ไหม
ใช่ครับ
ถ้า Engineer แปลว่าเขาก็น่าจะสามารถ detect ได้เป็นระดับหนึ่งใช่ไหมฮะคือที่ผมถามเพราะว่า
มีความรู้ ใช่ครับ
คุณต้องดูว่า dashboard เนี่ยคุณจะไปเซิร์ฟใครถูกปะ คนใช้งานของคุณเป็นใครคุณมาถามในห้องเนี่ยคุณถามกรรมการ10คนผมคิดว่าแต่ละคนก็บอกคุณไม่เหมือนกันหรอกว่าเขาอยากเห็นอะไร เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณคนที่คุณควรไปถามคือคนที่คุณต้องการให้เขาใช้งานนะครับ ว่าเขาต้องการเห็นอะไรเขาดูแบบนี้เขาเข้าใจไหมหรือว่าเฮ้ยมันควรจะต้องปรับยังไงเพราะว่าอันนั้นนะคือคนที่จะต้องได้รับผลประโยชน์จากตัวนี้จริงๆถูกไหมฮะ ครับแล้วก็พอได้ requirement ตรงนั้นมาแล้วอ่ะวิธีการแก้ค่อยมาปรึกษาพี่ๆเขา ครับแต่ว่าเพราะว่าถ้าคุณถามไปถาม10คนที่ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรของคุณเลยคุณได้แนวทางที่สเปซสปะแล้วก็ไม่ได้อะไรไปปรับแก้มากขนาดนั้นแน่นอน ครับ
เพิ่มนิดนึงเนาะมันอาจจะต้องมีเส้นแบนที่เอาไว้บอกว่า อันเนี้ยมันคือ
อ๋อ
เท่าไหร่จะเพิ่มเส้นตรงนั้นเข้าไป หรือว่าเปลี่ยน อ่า เปลี่ยน band เส้น band ที่มันจะเป็นอาจจะเขียวสีเหลืองสีแดงเพื่อให้รู้ว่าถ้ามันยังอยู่ในเกณฑ์สีเขียวมันยังปกติอยู่เหลืองนี่มันเริ่มใช้ไฟเกินแล้วไหมสีแดงนี่คือแบบผิดปกติ หมายถึงเส้น band เข้าใจใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อ่า เพิ่มตรงนั้น ให้ดูง่ายกว่านี้
อ่ะนิดหนึ่งครับอันนี้ โค้ดของน้องนี่ host ไว้ที่ไหนนะครับบน GitHub ใช่ไหม
ใช่ครับ
ครับแล้วถ้าวันหนึ่ง ระบบของเราเนี่ยอินเทอร์เน็ตเราขาดหายหรือว่า อินเทอร์เน็ตมันดับไปเลยแล้วเราจะทำไงกับระบบตัวนี้ครับ
นี่เหรอครับ ก็ตอนนี้ทำใจอย่างเดียวเลยครับ เพราะ
อ่า
โค้ดมันเพิ่งเสร็จด้วยครับผมเพิ่ง pull ขึ้นเซิร์ฟเวอร์เลย
แล้วที่เรามี mini PC ใช่ไหมทำไมเราไม่เอา โค้ดหรือระบบเราตัวเนี้ยไป ทำงานบนมินิของเราไอ้ของเรา เนี่ยคือลงไว้ที่ตัว mini PC ของเราเลย เนี่ยครับ คือเอาโค้ดหรือว่าระบบของเราเนี่ย ไป host ไว้ที่มินิไอตัว mini PC ของเราเลย
อ๋อ
เพื่อให้มันทำงานไปเลยอย่างเงี้ยครับ
pull ขึ้น mini PC แล้วครับ GitHub ตัวนั้น pull ขึ้น mini PC เรียบร้อยแล้ว
อ๋อ พี่ แล้วตอนนี้มัน host อยู่ที่ mini PC ใช่ไหมไม่ใช่แบบอยู่บน
ใช่ครับ
GitHub อ๋อ
ตอนนี้ on ที่เซิร์ฟเวอร์ mini PC แล้ว
อ๋อโอเคครับ
โอเคงั้นขอของผมต่อนะก็คือว่า ตอนเนี้ยสรุปว่าเราติดที่ ภาควิชาของเราใช่ไหมที่เทคนิคคอมที่วิทยาลัย
ติดที่ตึกแห่คอมพิวเตอร์ครับ
ติดตั้งใช่ปะปลายทางของโปรเจกต์นี้คืออะไรนะ
ที่ตั้ง ปลายทางของโปรเจกต์นี้คือ เป็นต้นแบบ prototype การวิเคราะห์ไฟฟ้า3เฟส ที่บริษัทออโตเทคมา
เป็น prototype การวิเคราะห์ไฟ3เฟส หมายถึงว่า prototype ว่ามันสามารถวิเคราะห์อ่านค่าแล้วก็ทำนายตรงนี้ได้
ใช่ครับเป็น
ถูกไหมครับ โอเค เพราะฉะนั้นการติดตั้งก็คือเราต้องการแค่ prototype หรือที่ proof เพราะฉะนั้นติดตั้งที่วิทยาลัยก็คือโอเคแล้วไม่ได้จำเป็นต้องไปติดตั้งที่บริษัทเนาะ แต่สิ่งที่สถานประกอบการต้องการก็คือตัว proof ว่าระบบเนี่ยมันสามารถ work ได้ ถูกต้องนะครับโอเคเพราะฉะนั้น ตอนนี้ในแผนการดำเนินงานคุณขอดูอีกทีได้ไหมฮะ
นี่ผม roadmap ไว้แค่ที่มาถึงตรงนี้ก่อน ว่าเดี๋ยวก็ค่อยดูความเป็นไปต่อจากนี้ว่าเราจะทำอะไรเพิ่มบ้าง
อ่าตอนนี้เริ่มเห็นไอเดียแล้วยัง
ตอนนี้เริ่มมีไอเดียเรื่อง การแจ้งเตือน alert ว่าค่าผิดปกติ ค่าไม่ผิดปกติ
alert เก็บ requirement เรื่องของการมาปรับ dashboard แล้วก็ตัวเนี้ยถ้าคุณจะทำเป็น proof of concept หรือว่า prototype ให้กับทางบริษัทอะแปลว่าคุณก็ต้องสามารถบอกได้ใช่ไหมว่าตัวเนี้ยมัน work แล้วเป็นยังไงต้นทุนของมันคือเท่าไหร่แล้วมันสามารถdetect ความแม่นยำในการเก็บแล้วก็รวมถึงว่าหลังจากได้ความแม่นยำแล้วอะจริงๆมันเอาไปทำอะไรต่อได้บ้าง เป็นถ้าที่วิทยาลัยคุณรู้ค่าพวกนี้แล้วอะมันสามารถเอาไป ทำงานต่อหรือเอาไปควบคุมการใช้งานต่อได้ยังไง ใช่ไหมฮะ เพราะฉะนั้น ภายในช่วง 3 เดือนต่อจากเนี้ยในแผนการดำเนินงานที่คุณควรจะทำอ่ะมันควรจะต้องมีทั้งเรื่องของการเก็บ requirement เรื่องของการ develop เพิ่มเติมแล้วก็เรื่องของการเก็บ data ตรงนี้ที่จะมาเปรียบเทียบแล้วก็ทำให้ในช่วงเดือนตุลาคุณอะแพ็กเกจตัวนี้มาเป็นตัวที่คุณบอกว่าเป็น prototype ที่พร้อมจะไปขยายผลต่อแล้วบริษัทสามารถเอาไปใช้ได้เลยถูกไหมฮะ
ครับ
โอเค งั้น
ครับ
ก็ตามนั้นครับ
ครับ
ครับผม